สวัสดีครับผมแอดผัดหมี่โคราชนะครับ วันนี้ผมจะมาทำสูตร วิธีคิดของเด่นบนทุกหลัก สูตรนี้นะครับ เดิน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21พอถึงงวดที่22นะครับมันหลุดไป ทีนี้นะครับผมจะมาทำสูตร เรา ไปเริ่มกันเลยนะครับ ว่างวดต่อไปจะได้เลขอะไร ทีนี้มันมีวิธีการแปลงสูตรนะครับเพื่อให้สูตรเดินต่อ แปลงสูตรนะครับเพื่อให้มันไม่ผิดนะครับแต่ว่าอันนี้มันผิดไปแล้วเพราะว่ามันเป็นสูตร2ตัว นี่ครับ0กับ1แต่ถ้าจะไม่ให้มันผิดเลยนะครับนี่ครับผมทำติ๊กผิดไว้แล้ว ไม่ให้มันผิดเลยนะครับผมจะยืดตำแหน่งออกอีกเป็น3ตัวนะครับ ก่อนจะยืดตำแหน่งเดี๋ยวผม ไปดูวิธีคิดกันก่อนนะครับว่าใช้ หลักไหนมาบวกอะไรแล้วได้อะไรนะครับ นี่นะครับ สูตร ใช้นะครับเลขหน้าครั้งที่2เลขหน้าครั้งที่2ครับก็คือ838แล้วก็เลขหลังนะครับครั้งที่1 051นะครับ มาดูครับเลขหน้าครั้งที่2นะครับ838นั่นก็คือใช้หลัก10นะครับก็คือ3หลักหน่วยก็คือ8หลังครั้งที่1นะครับใช้หลักร้อยก็คือ0นำ3ตัวนี้มาบวกกันนะครับ3บวก8บวก0นี่นะครับ3บวก8บวก0เท่ากับอะไร เท่ากับ8บวก3เท่ากับ11นะครับ11บวก0ก็ได้11เหมือนเดิม เอาเฉพาะตัวหลังนะครับเลข1นะครับ ตัวนี้นะครับ1เอาไปบวก 1ตัวนี้นะครับ นำไปบวก1คงที่นะครับ นี่นะครับ1ตัวนี้นะครับไปบวก1คงที่1บวก1นะครับได้เท่ากับ2ได้เท่ากับ2นะครับ ยืดเดินหน้า1แต้ม เดินหน้า เท่ากับ2 3นะครับ1แต้มก็คือ2ไปบวกกับ1นะครับเท่ากับ3จะเท่ากับสูตรเด่นนะครับ สูตรเด่นนะครับ ประจำวันที่16มีนาคม2564นะครับเด่นบน2 3นะครับ นี่นะครับ2 3ทีนี้นะครับ เมื่อเราได้เด่น2 3นะครับ มันก็มีโอกาสมาอีกนะครับเพราะว่า3มันเดิน ในสูตรคงที่นะครับ1 2 3 4มันจะเด่น2 3นะครับแต่ว่า3มาเข้า3มา4งวดแล้วครับนี่ครับ3 3 3 3แล้วก็มี2ครับ2กับ3เนี่ยจะเด่นมากเลยครับช่วงหลังนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะ ยืดตำแหน่งออก เป็น3ตัวนะครับ ก็เอา1ตัวนี้นะครับ นี่นะครับยืดยืดยืด เอา1ตัวนี้นะครับ บวก บวก9คงที่นะครับ นี่นะครับ1บวก9คงที่เท่ากับ0นะครับเท่ากับ10เอาเฉพาะตัวหลังนะครับ ก็คือเนี่ยครับเลข0เนี่ย เอาไปต่อกับ ชุดนี้นะครับ ทวนใหม่นะครับ เอา3บวก8บวก0นะครับสูตรแรก ได้เท่ากับ11 11บวก1คงที่นะครับ1บวก1เท่ากับ2เดินหน้า1แต้มเท่ากับเด่น2 3นะครับ ทีนี้เราจะทำการยืดสูตรออกนะครับ เพื่อให้ได้0ก็เอาเนี่ยครับเลข1เนี่ย3บวก8บวก0เท่ากับ11เนี่ยเอาตัวหลัง11คือเลข1นะครับ ตามลูกศรนะครับเอามาบวกเลข9คงที่นะครับ1บวก9เท่ากับ10เอาเฉพาะตัวหลังนะครับ0คือเด่น เอามาต่อเนี่ยนะครับเป็น2 3 0 เด่นบน ประจำวันที่ 16 มีนา 2564 นะครับ 230เดี๋ยวผมจะทำการ เขียนสถิติให้ดูนะครับ ย้อนหลังขึ้นไปอีก มาดูสูตรกันชัดๆเลยนะครับ สูตร จาก2ตัวยืดเป็น3ตัวนะครับ3ตัวมา1ตัว นี่ครับเมื่อกี้เป็น2แถวนะครับผมเพิ่มขึ้นมาทำสูตรย้อนหลังไป เป็น3ตัวแล้วนะครับ เข้า3 4 5เข้า 6 1 7 8 8 6 1 9 2 0 3 8นี่นะครับ เปิดงวดวันที่ 16 มีนาคม 2560 นะครับเฮ้ย 16 มีนาคม 2564 นะครับ เด่น 3 ตัวยืดนะครับยืดสูตรเป็น ได้นะครับเด่นบน 230 นะครับ นำไปประกบกับ สูตรอื่นๆต่ออีกนะครับ แนวทางเพื่อ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่อนุญาตให้นำข้อมูลไปเล่นการพนัน ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ถ้าชอบก็ช่วย ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ